สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นระบบตรวจสอบโปรแกรมช่วยเล่นระบบใหม่นะครับ เพื่อความสมจริงนะครับเขาก็เลยมาแบบเวอร์ชันคนแสดงนะครับ นี่ครับยิงทะลุกำแพงไปเลยสิครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันในเกมหรือเวอร์ชันคนแสดงคนที่ใช้โปรเนี่ยทำทรงเก่งตลอดเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เอา ปาระเบิดไม่ออกนะครับ เอาไง เอาไงดี เฮ้ย ชิบหายละ ตายเองหรือเปล่า เฮ้ยระเบิดไม่ทำงาน เกิดอะไรขึ้น อ้าวโดนผู้ตรวจสอบตรวจเจอนะครับว่าใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะ ดังนั้นนะครับคนที่ใช้โปรเนี่ยแน่นอนละก็ต้องโดนแบนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชั่นการทดสอบโปรแกรมช่วยเล่นในเกมกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคนที่สงสัยว่ามีการใช้โปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยก็คือเบอร์สี่นะครับอ๋อโดดมาพร้อมกับรถสปอร์ตนะครับก็น่าจะเติมหนักเอาเรื่องอยู่นะฮะ คาดว่าน่าจะเป็น ไอ ดี หลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันเลยนะครับว่าคนนี้เขาจะใช้โปรแกรมช่วยเล่นจริงหรือเปล่านะครับ มีลมอีกาด้วยนะครับน่าจะมีชุดอีกาเลี้ยวตันด้วยนะคนนี้นะครับ สำหรับรูปแบบการตรวจสอบโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ ผู้ตรวจสอบโปรแกรมช่วยเล่นจะเห็นมุมมองเดียวกันกับคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือว่าใช้โปรแกรมโกงเลย แต่ทีมตัวเองจะเห็นเป็นสีเขียวส่วนทีมศัตรูจะเห็นเป็นสีเหลืองนะครับถ้าเห็นสีเหลืองก็คือเห็นแบบมองทะลุแต่ถ้าเห็นศัตรูเป็นสีแดงคือเห็นในมุมมองคนทั่วไปเหมืองที่เขาลงเนี่ยตามที่เราดูก็คือไม่มีคนเลยนะครับเดี๋ยวขอตัดไปช็อตที่เขาเจอคนกันบ้างดีกว่านะครับ ดูจาก skin ปืนนี้น่าจะมีตันทุกกระบอกเลยหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เห็นคนแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงปืนหรือเปล่า สำหรับระยะที่เขียนเป็น สี่ร้อย เมตร ห้าร้อย เมตร ตามจอเนี่ยก็คือระยะของศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ คนใช้โปรก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เรากำลังตรวจสอบโปรแกรมช่วยเล่นอยู่นะครับ เห็นไหมตอนนี้วิวดูคนอยู่นะครับ ในช็อตนี้นะครับที่เขายิงคนเนี่ยเขาไม่ได้เล็งตรงหน้าต่างนะครับแต่เขาเล็งยิงแบบทะลุกำแพงเลยนะครับอย่างตอนที่เราเห็นเวอร์ชันคนตอนต้นคลิปเลยนะ สำหรับคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับมันไม่รู้หรอกว่าเรากำลังดูมันเล่นอยู่หรือว่าชมการรบอยู่นะครับมันก็จะยิงเพลินๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับว่าเขาจะชาร์จบ้านยังไงนะ ช็อตนี้นะครับถ้าดูในมุมมองคนเล่นปกตินี้ก็คือยังไม่เห็นศัตรูนะเพราะว่ายังเห็นแค่มองทะลุเป็นสีเหลืองนะครับถ้าเห็นสีแดงเนี่ยถึงจะเห็นคนนะ โอเคตอนนี้เห็นคนตรงหน้าต่างแล้วนะครับแต่คนตรงหน้าต่างมองไม่เห็นเขานะครับน่าจะเป็นเพราะว่าหมวกเขาสีขาวเข้ากับรั้วนะครับ ที่ทุกคนเห็นแอบอย่างนี้ก็คือกำลังวิวศัตรูอยู่นะครับแต่เป็นการวิวแบบทะลุกำแพงนะ นี่ครับเห็นทุกคนเลยนะว่าอยู่ไหนบ้างนะครับ เขาไม่ขึ้นไปชาร์จนะครับวิ่งมาเก็บของเฉยๆนะ รอเพื่อนครับตอนนี้เพื่อนเข้ามาแล้วนะ ซ้ายมีคนหรือเปล่าซ้ายไม่มีนะครับ โอเคมุมนี้เห็นนะ โอ้ แม็กเดียวลากสองเลยนะครับ น่าจะเป็นโปรล็อกด้วยนะหรือว่าโปรเล็งอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ทุกคนสังเกตการเล็งของเขาในช็อตนี้ดีๆนะครับเป็นการเล็งแบบมองทะลุนะครับทุกคน โอ้โหช็อตนี้โดนผนังบ้านเต็มๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ให้เพื่อนขึ้นนะตัวเองรอยิงข้างนอกนะครับเพราะว่ารู้ตำแหน่งศัตรูอยู่แล้วนะ รู้หมดทุกจุดนะครับว่าศัตรูจะโดดมาฝั่งไหนนะ นี่ขนาดเปิดโปรแกรมโกงนะครับยังไม่กล้าขึ้นไปยิงเองรอยิงข้างนอกอย่างเดียวนะหรือรอยิงฟรีนั่นเอง ช็อตต่อมานะครับ ก็เป็นการขับรถไปล่าคิวนะ เหมือนจะไปรับเพื่อนเพื่อไปหายิงคนนะครับ แต่บนหน้าจอขึ้นพิกัดศัตรูขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ระยะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะ เห็นศัตรูอยู่คนเดียวนะครับ อ่า จะไปยิงคนเดียวได้หรือเปล่านะครับ เอาวะ เฮ้ย แต่ศัตรูอยู่ในบ้านนะครับ เอาไง ลงไปยิงหรือเปล่า เห็นแล้วนะครับ ไม่กล้ายิงนะครับ ขับรถมาถึงศัตรูแต่ว่าไม่กล้าลงไปยิงนะ เอาเป็นว่าขับรถไปหาเพื่อนดีกว่านะครับ กลัวตายนะ เอาไง พาเพื่อนไปรุมหรือเปล่า เฮ้ย เบอร์สามยังไม่ขึ้นรถเลย ไปแล้วนะครับ ไม่ไปยิงคนเมื่อกี้นะครับ เฮ้ย คนเมื่อกี้รอดเฉยนะ เฮ้ย คนเมื่อกี้รอดได้ไงครับเนี่ย เหมือนเขาจะไปยิงที่อื่นนะครับ ยิงคนเดียวไม่สะใจต้องยิงเยอะๆนะ แต่ไงเจอคนแล้วนะครับ เอารถคว่ำรถคว่ำ อ้าว เนินแตกไปหนึ่งครับ ตามด้วยน็อกไปอีกหนึ่งคนนะครับ ไกลๆวิ่งมา เอาไง โอ้โห ยิงทะลุเนินช็อตนี้ แต่กระสุนไม่ทะลุให้นะครับ โอเค ตอนนี้เหลือคนเดียวนะครับ รู้เลยนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ไปยิงครับ ซ้ำเพื่อนเขาก่อน เฮ้ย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 ก้อนหินนั่นน่ะ ตอนนี้กำลังงงอยู่นะครับว่าเพื่อนยิงฝั่งไหนนะ เหมือนจะสแกนหาศัตรูด้วยนะครับ แต่สแกนรอบๆแล้วไม่เจอนะครับ ก็มานั่งเก็บของชิวเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เก็บของจนอิ่มแล้วนะ ก็ได้เวลาล่าคิวแล้วนะครับ ตอนนี้เราดูในคลิปเห็นคนตรงสามแยกแล้วนะครับ ถือปืนขึ้นมาแล้วยิง อือหือ เนินเกือบแตกนะครับเมื่อกี้นะ เอาวะ มีคนยิงโปวะ กาวัดปะล่ะ กาวัดปะล่ะ เนี่ย เป็นไงล่ะ เจ็บหนักนะครับ เป็นไงล่ะ วัดกับใครไม่วัด มาวัดกับโปรแกรมโกงนะครับ เฮ้ย เบอร์สอง ขึ้นรถได้แล้ว คนจะหมดแมปแล้ว มาแล้วนะครับ ตีโปมาแล้วนะ ไอ้สองที่นายยิงนะมันก้อนหินนะ เห็นคนแต่ไม่เห็นก้อนหินนะครับ อ้าวมีหลังเข้านะครับเพื่อนโดนยิงจากด้านหลังนะ แต่ไอ้นี่จะเอาคนที่อยู่หลังหินอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวใกล้ไม่ยิงครับ ทำทรงไม่เห็นนะ ยิงตัวไกลอย่างเดียวเลยนะครับ อ้าวเรียบร้อยฮะ โอ้โหโดนสวนนะครับ รอบนี้โปรวัดไม่สู้คนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายครับ